จากใครหนอขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม ดังหยาดฝนบนฟากฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผา ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือ ขอเรียนเชิญโฮเทลสไลเอทไม้ไม้แทงโก้เอาเบรกเลยเอาพี่จินตนาก่อน โอ้วันนี้มีอะไรมาพิเศษ คงไม่ใช่ผมนะ ของผมฮะ เอาก็ปีที่แล้วก็ทำให้แล้ว
ปีนี้ก็ต้อง เนื่องเนื่องด้วยวันที่หนึ่งพฤษภานะคะเป็นวันคล้ายวันเกิดของท่านผอ ไอคิซิกเทเวโค เพราะนั้นนี่ปีที่แล้วเราก็ไม่ลืมปีนี้เราก็ไม่ลืมนะคะเราไม่ลืม เอสเอสอุตสาห์ให้เพื่อนลงทะเบียน แล้วให้ใส่วันเดือนปีด้วย วันเดือนปีเกิด เพื่อที่จะรู้ว่าใครเกิดเดือนเมษาและเดือนพฤษภาบ้าง จะได้มาฉลองวันเกิดร่วมกันมีมั้งไหมคะ ไม่ยอมเขียนกันทั้งนั้นเลย กลัวจะรู้ว่าแก่ <laughs> ไม่มีนะไม่มีฉลองคนเดียวขอเชิญท่าน เอ พี เอส อยู่ไหนแล้วครับ เชิญค่ะแล้วก็ น้องๆอีกสองคนนะครับ เชิญเลยค่ะ